สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์ราชินีแห่งผืนน้ำ แผ่นดิน ประชาชน และกฎหมายของฟอนเทน furina ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ไอ ดี ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ช่วงเริ่มต้นของเมืองฟอนเทน furina ได้รับการเปิดตัวในฐานะเทพแห่งน้ำ ผู้มีสีสันและเปี่ยมล้นไปด้วยความมั่นใจ จนในท้ายที่สุดเมื่อถึงการแสดงครั้งสุดท้ายของ furina เธอได้ถูกเปิดเผยว่าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ซึ่งต่อมาเธอได้ละทิ้งตำแหน่งไปเพื่อใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดา ตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำใช้ดาบเป็นอาวุธ สาย sup damage นอกสนามธาตุน้ำที่แรงที่สุดในปัจจุบัน support buff โบนัสความเสียหายและฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมแบบเบิ่มๆ ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่นของ furina การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้ขอข้ามเลย สกิลธาตุหรือสกิล E สามารถใช้ได้ สอง โหมดนะครับ จะมีพลังสสารแล้วก็พลังวิญญาณ ตามคุณสมบัติพลังพิเศษของเมืองฟอนเทนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยการกดชาร์จโจมตีค้าง พลังปฐมภูมิเป็นพลังพิเศษของชาวฟอนเทนนะครับ ใช้แก้ปริศนาต่างๆ แก้ puzzle ได้ แล้วก็ furina เนี่ยใช้ได้ทั้งพลังสสารแล้วก็พลังวิญญาณเลย สามารถใช้จัดการ monster ที่แพ้ทางได้ด้วยนะครับ การชาร์จโจมตีเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ช่วงเวลาของ Salon Member แล้วก็ Single of Many Water เนี่ยจะถูกนับรวมกัน แล้วก็ furina นะครับสามารถเคลื่อนที่บนผิวน้ำได้ในช่วงระยะเวลาของสกิล E นะครับ ระยะเวลาของสกิลคือ สามสิบ วินาที แต่ cooldown แค่ ยี่สิบ วินาที หมายความว่า furina เนี่ยสามารถเดินแล้วก็วิ่งบนน้ำได้ตลอดไป ถ้าเราไม่ลืมกดสกิล E นะครับ พลังสสาร สังเกตที่ furina นะครับ ผมจะสั้นแล้วก็ชุดจะออกไปโทนสีดำ เรียก Salon Member ออกมา สาม ตัว จะมีน้องปลาหมึก น้องม้าน้ำ แล้วก็น้องปู Salon Member จะโจมตีเป้าหมายเดียวกับที่เราเลือกโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่เลือกโจมตี น้องก็จะตีศัตรูรอบๆตัวให้เราเองอัตโนมัติ ปล่อยฟองแห่งการเฉลิมฉลองสร้างความเสียหายน้ำวงกว้าง ตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของ furina น้องๆ Salon Member สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ตามจำนวนตัวละครในทีมที่มีพลังชีวิตสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครในทีมนะครับจะโดนดูดพลังชีวิตนั่นเองหรือว่าสูญเสียพลังชีวิต ถ้าตัวละครในทีมตรงตามเงื่อนไขมี หนึ่ง ตัวก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ตัวก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ตัว หนึ่งร้อยสามสิบ สี่ ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ ของความเสียหายเดิม ตัวอย่างนะครับ ก็สมมุติว่าผมตีประมาณพันกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี สาม ตัวละครเนี่ยก็จะแรงขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ แต่ปกติ furina ผมตี สี่หมื่นห้าหมื่น แล้วนะครับ ก็จะแรงขึ้น สี่ห้าพัน ซึ่งมันเยอะมากๆนะ พลังวิญญาณ furina จะผมยาวนะครับ แล้วก็ชุดออกโทนสีขาว เชิญ Singer of Many Water ออกมา ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครที่ต่อสู้อยู่ โดยขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตสูงสุดของ furina ตรงนี้ไม่นิยมใช้นะครับ เพราะว่า damage เนี่ยจะตกลงไปเยอะแล้วก็ไม่คุ้มค่า ยกเว้นว่าฉุกเฉินจริงๆ ก็อาจจะได้ใช้งานบ้างนะครับ ท่าไม้ตาย สกิล Q รวบรวมจิตวิญญาณแห่งการเฉลิมฉลอง สร้างเวทีฟองน้ำขึ้นมา สังเกตที่ขอบจอของเรานะครับ จะมีฟองน้ำอยู่ สร้างความเสียหายน้ำวงกว้าง ตามพลังชีวิตสูงสุดของ furina และทำให้ตัวละครในทีมทั้งหมดเข้าสู่สถานะ Universal Reverie เมื่อพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหรือลดลงทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง furina นะครับจะได้รับค่า fanfare หนึ่งหน่วย อันนี้เนี่ยจะเป็น buff ให้ตัวละครในทีมได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้น ที่ ซี ศูนย์ เพื่อนๆสามารถเก็บ fanfare ได้สูงสุด สามร้อย หน่วย สังเกตที่ขอบจอนะครับ จะมีน้องๆซาลอนออกมาคอยเชียร์ ฟองน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้า buff สูงสุดจะมีระเบิดน้ำที่กลางจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ damage ที่ได้มาเนี่ยคือจะแรงมากๆ แล้วก็โบนัสการรักษาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยตามค่า fanfare ของ furina สกิลติดตัวหรือพรสวรรค์ติดตัวที่หนึ่ง ถ้าตัวละครที่ยืนสนามนะครับเข้าร่วมการต่อสู้อยู่ แล้วได้รับการรักษา โดยการรักษานั้นไม่ได้มาจากสกิลของ furina ถ้าเลือดเต็มแล้วนะครับ ยังได้รับการรักษาอยู่เกินมาเรื่อยๆ furina เนี่ยเขาจะเก็บโบนัสการรักษานั้นไปรักษาเพื่อนๆในทีมแทนนะครับ ทุกๆ สอง วินาที โดยปริมาณการรักษาจะเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครแต่ละตัวนะครับ พรสวรรค์ติดตัวที่สอง ทุก หนึ่งร้อย หน่วยของพลังชีวิตสูงสุด จะช่วย buff พลังปฐมภูมิให้กับ furina นะครับ ในแก๊งซาลอน member สาม ตัวนะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มความเสียหายด้วยวิธีนี้ได้สูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเหตุผลนะครับที่ผมแนะนำว่าให้ทำเลือด furina เนี่ยประมาณ สี่หมื่น นะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่อาวุธประจำตัวเนี่ยมันถึงแน่นอนนะครับ อันนี้ผมไม่มีไง ก็เลยได้ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือด สี่หมื่น up เนี่ยก็น้องซาลอน member ตีแรงแน่นอน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Singer of Many Water นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นนักร้องที่ช่วยรักษาเพื่อนๆในทีมได้เนี่ย จะฮิวถี่ขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยสามารถเพิ่มความถี่ได้สูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนมากเขาก็ไปโฟกัสแก๊งซาลอน member นั่นแหละนะครับ ที่จะตีแรงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรปั้นเลือดประมาณ สี่หมื่น นะครับ เท่าที่เราจะทำได้เนาะ แต่ไม่ถึง สี่หมื่น ก็ไม่เป็นไรนะครับ พรสวรรค์อรรถประโยชน์ ช่วงเวลา cooldown ของสกิลพิเศษใต้น้ำลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราไปดูดมาจากตัวม้าน้ำนะครับ ปลากระเบน หรือน้องสิงโตทะเลนะครับ น้องปูอะไรเงี้ย สกิลจะใช้ได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ดีมากๆสำหรับใครสำรวจฟอนเทนนะครับ ตัวอย่าง gameplay นะครับ ผมเล่นเป็นทีมพี่นิวเนาะกัน ส่วน furina นะครับ ก็อาจจะมี buff ของคาซึฮะกับซิโรเนนไปด้วยนะ เพื่อนๆก็ดูโดยรวมไปเลยละกันนะครับ วิธีเล่นก็คือเราก็ set up สกิล E แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็วนตัว buff ต่างๆให้เสร็จเลย สลับมาพี่นิวนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำได้เลย ข้อดีของพี่นิวอ่ะเล่นกับ furina มันจะดี เพราะว่าพี่นิวเขามีการเพิ่มเลือดลดเลือดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เลยทำให้ได้ buff ของ furina เนี่ยแบบลืมๆเลย นี่นะครับ ผมตีบอสตัวเนี้ย ฉีดเดียวของพี่นิวก็คือบอสหายไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ลำดับการอัพสกิล ถ้าเราดูจาก gameplay นะครับ ก็จะมีสกิล E แล้วก็ท่าไม้ตายที่สำคัญสำหรับ furina มาก เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้อัพมาพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ทั้งสกิล E แล้วก็ท่าไม้ตาย สกิล E เนี่ยก็จะเป็น damage นอกสนามเนาะ ส่วนท่าไม้ตายก็จะได้เรื่องของ buff นะครับ ส่วนการโจมตีปกติจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ ตรงนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ อาวุธสำหรับ furina นะครับ ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็น ห้า ดาวประจำตัวของเขา ส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีที่ได้อัตราคิความแรงคินะครับ ก็สามารถให้ furina เนี่ยใส่ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน สำหรับ สี่ ดาวนะครับ ก็จะมีฟาโวเนียสนะ อันนี้จะได้ฟื้นพลังงานนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี ห้า ดาวเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมี Battle Pass นะครับ ที่ได้อัตราคิ หรือว่า Black Keep ที่ได้ความแรงคีเนี่ย ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ สำหรับดาบ สี่ ดาวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างเนาะ ก็สามารถมาที่สมาคมตกปลาของฟอนเทนได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ของ minimap นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้เนาะ นี่ มันจะเป็นการตกปลาแล้วเอาปลามาแลกเป็นดาบนะครับ อ่า ซึ่ง option ของเขาเนี่ยเหมาะกับ furina มาก เขาจะได้อัตราคีของสกิลธาตุด้วยนะครับ แล้วก็ได้ฟื้นฟูพลังงานด้วยนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรายิ่งขัดเกลาอัตราคีกับฟื้นฟูพลังงานก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเอง ถ้าใครมีเวลาว่างก็มาตก อย่างผมก็ยังไม่ได้ว่างตกนะครับ Artifact สำหรับ furina นะครับ ดีที่สุดผมแนะนำเป็น Golden Tube เพราะว่า สอง ชิ้นเนี่ยได้โบนัสความเสียหายจากสกิลธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ ชิ้นเนี่ยได้มาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเวลาตัวละครของเราอยู่นอกสนามเนี่ยก็ได้ไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันแรงมากๆสำหรับ furina นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ ก็สามารถใส่เป็น สอง Golden Tube สอง เอ่อ นิมได้นะครับ อันนี้จะได้ความเสียหายธาตุน้ำเนาะ หรือว่าจะใส่ สอง น้ำก็ได้นะครับ นี่เลย ก็สามารถได้โบนัสน้ำเหมือนกัน หรือว่า สอง พลังชีวิตก็ได้นะครับ สอง พลังชีวิตก็มีหลายเซตอยู่นะ นี่นะครับ เซตนี้ก็ได้พลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Tenacity ก็ได้นะครับ สอง ชิ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็สามารถผสมได้ แต่ถ้าให้ดีที่สุดผมแนะนำเป็น Golden Tube นะครับ ดีที่สุด ออปชันของ Artifact นะครับ ออปหลัก นาฬิกา ผมแนะนำเป็นพลังชีวิตนะครับ ถ้วย พลังชีวิต หรือจะโบนัสความเสียหายธาตุน้ำก็ได้ แต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆ ถ้วยพลังชีวิตจะแรงกว่านะครับ แล้วก็หมวกผมแนะนำเป็นอัตราคิหรือว่าความแรงคิ อันนี้แล้วแต่อาวุธที่เพื่อนๆใส่นะครับ ออฟรองก็หาที่มันได้อัตราคิความแรงคิพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังงานนะครับ นี่ถ้าแบบนี้ก็คือได้ใช้ทุกออฟเลย แบบคนนกของผมนะครับ status ของ furina ผมนะครับ ก็พลังชีวิตอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน อัตราคิ แปดสิบห้า ความแรงคิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนเล่นทีมที่เป็นน้ำสองขึ้นไปอ่ะมันพอ แต่ว่าถ้าไม่พอเพื่อนๆแค่เปลี่ยนมาใส่เป็นฟาโวนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ฟื้นพลังงานมาเป็นแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้ว แล้วตอนจัดทีมนะครับ ผมจะแนะนำว่าฟื้นฟูพลังงานประมาณเท่าไหร่ที่เหมาะกับ furina ในแต่ละทีมนะครับ เพื่อนๆค่อยไป balance ตรงนั้นก็ได้ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ผมใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ เพราะว่าทีมที่ผมเล่นหลักๆ คือผมเล่นกับพี่นิวิเลตซะมากกว่านะครับ ก็เลยเพียงพอนะครับ ทีมที่ผมจะแนะนำทีมแรกเป็นทีมนิวิเลต furina คาซึฮะ และก็ซิโรเนน ซึ่งเป็นทีม meta ในปัจจุบันนะครับ ทีมนี้เก่งมากๆเลย เรามาดูทีมพี่นิวิเลตนะครับ furina ผมฟื้นฟู หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพอหรือเปล่า อันนี้มันก็แล้วแต่ ไอ ดี ของเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ ไอ ดี ผมอ่ะมันพอนะ ดูพี่นิววิเลตผมฉีดนะครับ อ่า ตอน buff furina นะ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ
お客さんが来たの。
คือแรงมากๆนะ
飽きちゃった。
นี่นะครับ furina ก็ ulti วนมาแล้ว แล้วก็ฟื้นพลังงานพอด้วยนะครับ ประมาณนี้ ทีมต่อมานะครับ เป็นทีมมะเฟืองพิเศษกับตานนิโรนะครับ นาฮิดะ furina หมอไปซู ทีมนี้ผมบอกเลยว่า damage ที่สู้กับ monster หมู่เนี่ยรุนแรงมากๆนะครับ ตัวอย่างทีมมะเฟืองนะครับ เรามาดูความบึ้มบั้มของทีมมะเฟือง คือผมชอบมากนะครับ แรงสุดๆ นี่นะครับ พี่เอลไมต์อาบิชชั้นสิบสอง โดนมะเฟืองระเบิด
お客さんが来たみたい。
ก็ ulti ก็วนได้นะครับ ต่อ rotation เลย ไม่ได้มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะ ฟื้นฟูผมแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอง ทีมต่อมาเป็นทีม Hyper Bloom นะครับ ก็มันเล่นได้หลายทีมนะ ตัวทีมแรกผมจะแนะนำเป็นคอลลิน furina นาฮิดะ แล้วก็หมอไปซู เราสามารถเปลี่ยน ดี พี เอส หลักนะครับ จากคอลลินเป็นตัวอัลไฮแทม furina ชิโนบุ แล้วก็หมอไปซูได้นะครับ ถ้าเกิดในกรณีนี้เพื่อนๆใส่ชิโนบุมา เปลี่ยนหมอไปเป็นนาฮิดะก็ได้นะครับ
ずいぶん待ってたのよ。
หรือว่าเราจะเล่น สี่ ดาวล้วนก็ได้นะครับ ฟิชเชล furina ชิโนบุ แล้วก็เหยาเหยา จริงๆเนี่ย ถ้าเราใส่เหยาเหยากับชิโนบุมา เอาชิโนบุเปลี่ยนเป็น เอ่อ ไปโตได้นะครับ ทีมนี้ก็จะเล่นได้ดีเหมือนกัน สำหรับทีม Hyper Bloom ใครจะเอา furina มาเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้มีฟื้นฟู หนึ่งร้อยหกสิบ บวกๆนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนไปใส่ดาบฟาโวนะ มันก็เลย ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่ะ สำหรับทีม Hyper Bloom ก็ประมาณนี้นะครับ สนุกมากเหมือนกันนะครับ Hyper Bloom นี่นะครับ ulti ก็วนกันทันนะ อันนี้ผมเปลี่ยนดาบนะ เพราะว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มันไม่พอนะครับ ประมาณนี้นะ เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะครับ สำหรับทีมระเหย ก็จะเป็นฮูเต๋านะครับ ซิงชิว furina แล้วก็จงลี่ สล็อตจงลี่เนี่ย เพื่อนๆสามารถใส่ healer อื่นๆได้นะครับ ตัวอย่างเช่นเซียนยุน ที่เป็นธาตุลมแล้วก็ลดต้านทานได้นะครับ หรือจะเล่นเป็นทีมระเหย สี่ ดาวอย่างเนชั่นก็ได้นะครับ ในสล็อตเนี่ยเบเนตกับซิงชิวเขาก็ heal ได้ แล้วก็ทีมเนี่ยด้วยความที่ เขาเป็น damage นอกสนามทั้งหมดทำให้เราสามารถสลับ heal ในวง ulti เบนเนตได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้ตัวนั้นมารับ heal นั่นนู่นนี่ มันก็จะเลี้ยง damage ของ furina ได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับทีมระเหยผมแนะนำว่าให้มี หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกๆเหมือนกันนะครับสำหรับฟื้นฟูพลังงานของ furina เนาะ เพราะว่าซิงชิวเนี่ยเขาก็ใช้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะไม่พอนะครับ นี่ พวกน้องๆก็จะมาตีตัวเดียวกับเรานะครับทำให้มัน set up ง่ายนี่นะครับ furina เขาก็วนท่าไม้ตายได้ต่อเนื่องนะถ้าฟื้นฟูพลังงานมันพอครับ หนึ่งร้อยสามสิบไม่พอนะสำหรับทีมระเหย นะครับประมาณนี้เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะครับ ทีมกระจายของชาสก้านะครับ furina เบนเน็ต เอ่อเชินเหอผมบอกเลยว่าทีมนี้ก็ แรงมากๆนะครับแล้วผมก็ชอบมากๆด้วย สำหรับทีมของชาสก้านะครับเพื่อนๆทำฟื้นฟูสักหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะบวกๆก็พอนะ นะครับใช้ไม่เยอะนะสำหรับชาสก้าเนาะ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ยิงไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับอันติของ furina ของผมวนมาแล้วนะ นี่เลยเพื่อนๆจะได้มีกดใช้ได้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นเป็นทีมตกผลึกของนาเวียก็ได้นะครับเช่น furina ฟิชเชลแล้วก็โคโคมิเพราะว่าแมงกะพรุนของโคโคมิก็ตกผลึกดีเหมือนกันนะครับ อีกทีมหนึ่งนะครับก็จะเป็นโนเอลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้สี่ดาวซิโรเนนสามารถเปลี่ยนเป็นตัวของโกโลได้นะครับโนเอลตรงเนี้ยผมแนะนำว่า ซี หก นะครับเพราะว่าโนเอล ซี หก เนี่ยถ้าไม้ตายของเขาตอนที่มีโล่จะฮิลทั้งทีมนะครับเล่นกับ furina สนุกมากๆสำหรับทีมตกผลึกของนาเวียนะครับ ผมแนะนำว่าให้มีหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกๆนะเพราะว่า นาเวียเขาก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะครับ คือใช้เยอะอะทีมนี้ มีเท่าไหร่ก็คือน่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ อัดไปเยอะๆเลย จะได้วนถ้าไม่ตายได้ต่อเนื่องนะครับ อ่าประมาณนี้ก็สามารถวนได้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับก็ลองไปเล่นดูได้นะ หรือว่าจะเล่นเป็นทีมแช่แข็งก็ได้นะครับอย่างอายากะ furina เชินเหอแล้วก็จีน หรือเราจะเปลี่ยนตัวจีนเป็นเซียนยุนก็ได้นะครับสำหรับ healer ธาตุลมแล้วก็ในสล็อตของการอยู่ถ้าเพื่อนๆมีไลฟ์ลี่นะครับก็สามารถใส่ไลฟ์ลี่ได้อันนี้ผมจะเปิดอยู่นะครับผมก็รอตู้พี่แก rerun เหมือนกัน สำหรับ furina ในทีมแช่แข็ง ผมแนะนำว่าให้มีหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกๆนะสำหรับฟื้นพลังงานเพราะว่าเขาเป็นธาตุน้ำตัวเดียวในทีมเนาะ เดี๋ยวจะวนท่าไม้ตายไม่ทันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับอายากะนะครับ อ่า ท่าไม้ตายก็วนมาพอดีนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับทีมต่อมานะครับ เป็นทีมสายทุ่มโจมตี อันนี้ก็แอบ spoil patch ห้าจุดห้า นะครับ ที่จะมีตัวของน้องวาเรซ่านะครับ หรือน้องวัวธาตุสายฟ้านั่นเอง mechanic ของน้องคือกระโดดทุ่มโจมตีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทีมที่ทุ่มโจมตีได้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ เช่นทีมกระจายนะครับ อย่างเช่นทีมของเซียวนะครับ furina ฟารุซัน แล้วก็เซียนยุน หรือเราจะเล่น damage หลักเป็นดีลุกก็ได้นะครับ อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นน้องก้าหมิงนะครับ ทีมต่อมานะครับ ก็เป็นทีมชาร์จไฟฟ้า สมมุติว่าเพื่อนๆมีตัววาเลซ่านะครับ patch ห้าจุดห้า เนาะ ที่กำลังจะมาน้องก็จะเป็นท่าสายฟ้าทุ่มโจมตีนะครับ ในคลิปผมจะเล่นเป็นยาเอะแทนแล้วกัน เป็น guideline ให้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆอยากเปิดน้องมาเล่นนะครับ สลับมาเป็นยาเอะนะครับ แล้วก็ทุ่มแบบนี้เลย อันนี้เมื่อกี้ผมพลาดนะ โดนที่เอเลไมต์ทุบ ฟื้นฟู furina ผมแนะนำว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกๆเหมือนกันนะครับ สำหรับทีมนี้เนาะ ไม่งั้นมันจะวน ulti ไม่ทันนี่นะครับ วนท่าไม้ตายได้เลย ก็ต้องทำเยอะนิดนึงนะครับ สำหรับทีม ชาร์จไฟฟ้าเนาะ สำหรับการจัดทีมของ furina นะครับ ก็คิดอะไรไม่ออกใส่ furina ไปได้เลยนะครับ เขาแรงมากๆ แล้วก็ buff ดีมากๆ ข้อจำกัดคือต้องการ healer ที่ heal หมู่ได้ ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ เช่นเซียนยุน จีน นะครับ หมอไป อ่า ตัว ห้า ดาวประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆใส่เข้าไปปุ๊บ คือตัดปัญหาได้เลย แล้ว buff ส่งเสริมให้ทีมมันดีมากๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตัวอย่างการจัดทีมที่ผมได้โชว์ไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็สำหรับ สี่ ดาวนะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่ไม่มีเนาะ ก็จะมีตัวของ ไดโอนานะครับ ที่เป็น healer ชิโนบุนะครับ เหยาเหยา หรือน้องเบนเน็ตก็ได้นะครับ ซายุนะครับ ตัวของบาบาร่านะครับ บาบาร่าก็ได้ หรือจะเป็นตัวของโดรินะครับ หรือน้องเอ่อชาร์ลอตก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวสี่ดาวก็มีให้เลือกหลากหลายเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวละคร furina ที่ผมได้ทำไกด์ในวันนี้นะครับ ผมจะบอกว่าน้องเก่งมากๆแล้ว ทุกๆไอเดียผมแนะนำว่าอยากให้มีอยากให้เปิดไว้นะครับ น้องเป็น damage นอกสนามธาตุน้ำที่แรงที่สุดในปัจจุบัน แล้วก็ผมอ้างอิงจากเว็บ Spiral Abyss นะครับที่ผู้เล่นเขาเล่นกันนะ furina เนี่ยตั้งแต่เขาเข้ามาแทบจะไม่ตก meta เลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยใช้น้องแบกคอนเทนต์อย่าง Spiral Abyss หรือลงละคร หรือคอนเทนต์ต่างๆที่มอนสเตอร์ไม่ได้ต้านทานธาตุน้ำนะครับ furina เนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกๆ แล้วก็หยิบมาเล่นแน่นอนนะครับ ข้อจำกัดก็คือนั่นแหละจะต้องมีตัวละคร healer นะครับ แต่ถ้าใส่ healer ไปอ่ะมันก็ถือว่าเป็นข้อดีอีก เพราะว่า furina เขาจะได้ buff ให้กับทีมได้แบบเต็มนะครับ แล้วก็ damage ของ furina เนี่ยก็แรงด้วยนะ ดูดเลือดไป heal ไปได้ทั้ง buff ได้ทั้ง damage คือมันคุ้มค่ามากๆสำหรับตัว furina นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร furina เพื่อนๆไม่ต้องกดดันที่จะต้องเปิดขนาดนั้นนะ อันนี้ผมแค่มาไกด์ในเชิงของ meta ว่าน้องเก่งมากขนาดไหนนะครับ ส่วนใครจะเปิดไม่เปิดหรือข้ามยังไงมันก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาที่ความสบายใจได้นะครับอ่าไม่ต้องกดดันนะ แล้วก็ใครนะครับที่จะเปิดกาชาอย่างตู้ครึ่งหลังอย่าง Lively หรือรอดูตัวละครสี่ดาวเนี่ยก็มาเปิดไปพร้อมๆผมได้เพราะผมจะเปิดพี่ Lively เหมือนกันนะครับใครจะเปิดกาชาก็ขอให้มาไวๆไม่หลุด rate นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวสี่ดาวเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีทีมดีๆ ทีมที่ชอบนะครับอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้อยากจะมาแชร์ก็คอมเมนต์มาแชร์ทีมที่เพื่อนๆชอบได้เลย หรือว่าใครมีความคิดเห็นต่างเกี่ยวกับตัวของ furina ก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบ Genshin Impact ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย